สตรองมากของคนใต้ พร้อมจะเจอพี่แก้มหรือยังฮะ ง่วงแล้วหรือพร้อมแล้วเมื่อกี้ พร้อมจะเจอพี่แก้มหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้ว พบกับพี่แก้มวิชญานี
ช่วยน้องหน่อยนะคะวันนี้ไม่สบาย เวลาไปเที่ยงคืน สิ้นคืนนี้ ก็เป็นเวลาของปีใหม่ มองทางไปมีแต่แสงไฟ สวยเพียงไหน หัวใจก็จะไม่เหลือ มีเพียงแต่นั้นมีผู้คน รักกัน หัวใจ ก็ยัง เงียบเหงา อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญ ที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษ จับมือกันข้างทาง คืนสำคัญ ที่ความเหงาคือ หัวใจ รอเวลาจะผ่านข้ามปี ข้ามคืนนี้ เหมือนเดิมด้วยใจที่ว่าง มองทางไปเจอแต่เรื่องราว ของความรัก ของคนที่มาคู่เคียง มีในแต่นั้นมีผู้คน รักกัน หัวใจ ก็ยังเงียบเหงา อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญ ที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษ จับมือกันข้างทาง คืนสำคัญ ที่ความเหงาคือ หัวใจ เสียงคนโสดหน้าตาดีไม่น่าโสดนะฉันก็ร้องดัง หัวใจ อยากมี หัวใจ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ มาใต้ทั้งทีไม่พูดใต้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ บายดีไหมอ่ะ เบามากเลยบายดีเบามาก โอ้จริงดีอ่ะคนนี้เสียงเต็มมากเฮ้ยเคยเคยเจอกัน ไปดูที่ไหนนี่ ใช่ไหมคะ เคยเจอกันใช่ไหมคะ ไม่เคยก็ได้ <laughs> แซวเล่นดีใจมากนะคะแล้วก็รู้สึก วันนี้เราได้มาเขาน์ดาวน์ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเราสี่โพธิ์ดำรวมไปถึงศิลปินท่านอื่นด้วยนะคะวันนี้รับรองว่าเต็มที่แน่นอน มีวันนี้บอกเลยว่ามามาเต็มที่จากใจเลยเพราะว่าแก้ม ค่อนข้างจะป่วยนิดนึงอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจะไอตลอดเวลาไม่ต้องตกใจนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะลูก I love you too ขอบคุณมาก อ๋อเมื่อกี้บอกว่ารักใช่ไหมดีมากจริง ขอบคุณมากนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจพวกเรานะคะอย่างที่บอกไปเอาเป็นว่ามีใครอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหม เสียงไม่ไหวก็จะร้องให้ฟังบอกเลย ไม่มีใช่ไหมคะ ให้เต้น เดี๋ยวนะคะคุณเต้นเพลงอะไรคะ Girl Gen เดี๋ยวก่อน เพราะว่า Girl Gen มาถ่าย เอ็ม วี ที่นี่ใช่ไหมดีมากจริงเนาะถ้าแก้มเต้นคนอื่นจะงงทันทีเลย งั้น Girls Generation อันนี้เกิน Generation นะคะ ไม่น่าเข้าไหม เอาจริงเหรอ ไม่ไม่สบายไงคือไม่อยากเต้นมากเท่าไหร่ We can't stop, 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 let the party time. 이대로 can't stop party time. It's party. ขอบคุณค่ะ ทำได้จริง อายจังโอเคใช่ไหมคะ คือตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงตรงนิดนึงว่าไฟมันตกหรือเปล่า ไฟตกใช่ไหมถ่ายรูปยากใช่ไหมคะ คุณพี่มีสปอตไลท์ไหมคะ ช่วยส่องมาที่น้องหน่อย ไม่ห่วงอะไรห่วงคนถ่ายไปแล้วแบบเฮ้ย แก้มเหรออะไรอย่างเงี้ยแก้มหายอ่ะไม่ได้จริงแก้มห่วงเรื่องไฟมากเดี๋ยวนี้แก้มเป็นช่างไฟนะรู้ป่ะ แก้มห่วงทุกคนมากจริงเวลาถ่ายรูปต้องรู้ว่าเฮ้ยมุมนี้นะคะมุมนี้นะคะอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราต้องได้รูปที่ดีกลับบ้านไปเพราะเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆถูกไหมคะ นี่อยากลงไปถ่ายด้วยมากแต่ถ้าตกไปตรงนี้ มันพังนะคะ ใช่สงสารพี่บ้างปะ มาร้องเพลงต่อดีกว่าพูดมากเหลือเกินเอาเป็นว่าเรามาสนุกกันต่อเพลงนี้อยากให้ทุกคนสนุกด้วยกันแล้วก็ขอเสียงพลังชาวสมุยหน่อยได้ไหมจ๊ะ มา รู้ว่าเหนื่อยจะอยากได้ของที่สูงยิ่งใหญ่ใจขอมองดูสักที มา แค่ไปได้ รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธอยังไปอยู่สูงขนาดไหน ใครก็รู้เกินไปไม่ได้ แต่คำว่ารักสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป มาเจอกันทันที ที่อยากรัก สิ่ง อยากให้เธอเป็นเพียง บนสาย ได้สักเพียงไหนก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า ร้องตามได้ แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มกับใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียม เมื่อคำว่ารักสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ มาได้กลับมาเจ ดีมากค่ะคนนี้ไม่ว่ายังไง อยากรักก็มันเสี่ยง อยากให้เธอเป็นเพียงเธอจะทำไม ลำบากลำบนสอนใจ สักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ลงรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า คนที่ถือไฟโบกไว้นะคะคนที่ถือขอมือหน่อยขอมือสูงสูง ใครยกสูงยิ่งสูงยิ่งรวยยิ่งสูงยิ่งรวยเขาบอกมามา แฮะสวยมากขอบคุณมากค่ะแฮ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 ะป้ายไฟดีงาม น่ารัก โอ้ โอ้ สุดยอดมาก สวยมาก ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ที่กลับมาเจอจะรัก ว่ายังไงจะต้องคิดสักวัน อยากรัก เสียง ตอนที่เธอเพียงภาพ ที่ร้องได้ไหม ลำบากลำบน ไม่สนใจ รักสุดที่ไหนก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ลงรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน สุดท้ายมา ว่า ลงรักจริงๆรักเธอจริงๆก็เธอคงไม่ว่ากัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะน่ารักมากๆจริงๆ อยากให้ทุกคนนะคะสนุกอย่างนี้ต่อ